สวัสดีครับผม
สวัสดีด้วยครับผม
ตามมีหัวคิด
อ้าวเออใช่สิ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่พวกเราอีกแล้วนะฮะวันนี
ทำอะไรกันครับ
้ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนั่นสิครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายเอ้ยสัตว์ไม่ใช่เออมานี่มานี่เออ
ใช่ครับ วันนี้เราเข้าไปดูอ่าคือทางทีมงานเราแนะนำมาว่าเฮ้ย
ของใคร
เล่นเกมนี้เปล่าเออ
มันต้องมีใครเล่นสักคนใช่ไหม
เกมแนะนำเออบอกว่าเกมนี้เขาบอกเขาไปดูมาเป็นอะไรนะเอาน้ำอะ
เออ อืม
หลายๆอันเนาะ
ใช่
แล้วก็มาเนี่ย
ใส่เชือก
เออแล้วก็ใส่เชือกแล้วก็ดึงวันนี้เอ็กโชว์ตัวนะครับผมเนี่ยฮะคนคิดเกมนี้วันนี้นะครับผม อ่านี่ฮะเราจัดแจงสถานที่มาแล้วเรียบร้อย
อือหือ
เหมือนเดิม
แชร์แด
อือหือ
กติกาของเราก็มีอยู่ว่าดึงขึ้นมาใครได้อันนั้นก็ดึงครับผม เราจะให้เวลาในการดึงสามวินาทีครับผมหนึ่งสองสามถ้าใครดึงช้ากว่านี้จะโดนทำโทษนะฮะบทลงโทษก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
ใครใครจะโดนก่อน
ว่าใครจะดึงใช่ว่าใครจะโดนแล้วใครจะมาโดนน้ำอะไรเดี๋ยวเราจะมีเรามีน้ำอะไรบ้างอะ อันนี้เป็น
นี่
อันนี้เป็น
น้ำตาล
น้ำตาลครับผม
อ่าน้ำตาลใช่น้ำตาล
อันนี้น้ำปลา
น้ำปลา
ครับผมอันนี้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 เป็นน้ำอัดลมนะฮะ
น้ำตาลพอกินได้
อืมยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน
อ่าอันนี้เป็นน้ำน้ำเกลือ
น้ำเกลือผสมน้ำ
น้ำเกลือ
ครับผมน้ำเกลือผสมน้ำนะฮะอันนี้ก็
น้ำเกลือไม่ใช่น้ำเกลือ เรียงกันกลับมาอีกรอบ
ปลาเหมือนกันครับผมอันนี้ก็น้ำแดง
น้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับผมอันนี้ก็
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวฮะน้ำมะนาวเรามีสองอย่างอันนี้เป็นมะนาวสดกับอ่าน้ำมะนาวขวด
อืม
ครับผม
มันจะ
มันก็จะรสชาติ
รสชาติมันจะต่างกันนิดหน่อย
ต่างกันนิดหน่อย
ใช่ไหม
ดื่มเลยใช่ไหมดื่มเลยใช่ไหม
ฮะ
ดื่มยัง
อีกอันหนึ่งเหมือนอีกอันหนึ่งเหมือนน้ำสไลด์
นะน้ำน้ำสไลด์ขวดขวดเหมือนเลย
เออ รสชาติมันคล้ายๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยขวดเป็นเหมือนว่ะเฮ้ยเฮ้ยขวดเป็นเหมือนว่ะ
ขวด ขวดเหมือนน้ำสไลด์
เหมือนสไลด์จริง
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกมกันโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเกมกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาจับกาเอ่อจับฉลากว่าใครจะได้คนแรกด้วยกันโอ้นายออก
ใครอยู่คนใครอยู่ใครคนสุดท้ายอ่ะใครที่ออกคนสุดท้ายน่ะ
ใคร อ่า
คนนั้นคนนั้นคนแรก
คนแรก เออ
ใคร
ใคร
ใครใครออกก่อนปั๊บคนนั้นกินทีหลังเขาสุด
ไม่ใช่ดิ
เออ
เอออะ
เอางั้นเหรอ
เออ
มันต้องมันต้องต่างเขาคนแรกดิเป็นเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ใช่มึงมั่ว
ใช่เหรอวะ
ว่าใครเออเอาแล้วเอาแล้วแต่อะ
มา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 
อ่าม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 า
มาแล้ว
อ่ะ
โอ้น้อยออก
น้อย
โอ้ยออก
ออก
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ดิเอ้ย
เออเอ้ยไม่ได้อ่ะ
ออก
อะไรวะ
ออก
อาจจะเสีย
เอ้ยออกก่อนด้วย
อ้าวคนแรกอ่ะคนแรกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ออกอ้า
เฮ้ย
ชุบไปชุบไปชุบไปชุบ
อ่ะ
ไปชุบไปชุบ
เอายิงชุบ ชุบ ชุบ
ไอ้เหี้ย เอา
คนแรก
ตะโอ้ยโอ้ยตะกล้องแพ้ได้ไงวะ
ตอนนี้ ตอนนี้เราได้
ลงก่อนครับ
เราได้คนแรกแล้วครับผมเจสซี่ครับผมตะกล้องเราเอง
มิสเตอร์เจสซี่อ่า
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นจับจับจับไว้ได้สามวิจับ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 ไอ้นี่ไปด้วยเดี๋ยวมันเลื่อน
สามิสามิ
เอาเริ่มยังพร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยวมันเลื่อน
อ่ะ
เดี๋ยวมันเลื่อนเดี๋ยวมันเลื่อน
เอาหนึ่งสองสาม
พอไหมครับ
ปั๊บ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 มัน
หนึ่ง สองอ่าเลือกแล้วได้ใจเย็นเลือกแล้วเลือกแล้วเลือกแล้ว
อ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาดูดูดู
ดึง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 
เอ๊ะเอ๊ะกินได้พอกินได้อะไรวะน้ำปลา
เฮ้ย
อะไรวะ
นี่นี่อันนี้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 น้ำตาลน้ำตาล
หรือเปล่าวะ
ไอ้น้ำตาล
ลองลองลอง
เฮ้ยอย่าอย่าดึงแรงอย่าดึงแรง
จะดึงหมดจะดึงหมดจะดึงหมด
มันมันก็ต้องดึงอ่ะ
ไอ้ดึงออกเลยละดึงออกเลยละ
ดึงออกเลยอ่ะ
อ่า
ครับผม
น้ำตาล
เป็นไงฮะ
เออกินไได้เว้ย
อ้าวเบาหวานทำหาทันทีครับเชื่อไหมครับ
เอาออก โอเคครับผมรู้สึกไงฮะเดี๋ยวเราถามความรู้สึกครับผม
โคตรหวานเลย
เดี๋ยวคนต่อไปคนที่สอง
ช่างเอ็ก
เฮ้ยใส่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 ไม่ใช่ไหม
เอ๊ะ เอา หนึ่งสองสามนะ หนึ่ง
เอานี่แล้ว
สองอ๋อดึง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 
เอ้
เฮ้ยอะไรวะ
ย
เฮ้ย
เอาตอนนี้ออกตอนนี้ออกเอาคุยคุยนี่ออกเลยเอาคุยนี่ออกเลย
เฮ้ยดวงดียังวะ
เออ
อ่าอ่าเอาดูเอาดู
เอาเอาเอา เอออะไรวะ
เด็กเด็ก นี่กู
เอาต่อไปก็กูแล้วสิ
อ่ะ
เฮ้ย
คนต่อมาครับ
อ่ารอ
สดชื่น
ตัดตัดภาพมาที่คนถัดไป
อ่า
โอ้หลวงไฟยาวเอ้ยไม่ใช่
อ่า
หลวงไฟ
กองไฟยาวประมาณ
อ่า
เอาอันนี้นะ
แปดเมตรอ่าโอ้
เออ
อ่ะอ่ะ
โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียแล้ว น้ำเลงครับน้ำเลง
ทำไมได้ของดียังวะ
อืมเอาลงเอาลง
เจอแต่ของที่เหี้ยมาให้กูเลย
โอ้เป็นไง
เอ อ
อ๋อล
อืมุ
ย
เอ้ยยังกูหวานอยู่คนเดียว
อ่าจันเก่งจันเก่งจันเก่ง
เอาผมคนสุดท้ายของเรา
จันเก่งเอา
เอาเอา
อ่าเก่งเอาหนึ่งสองสามเลือกเลย อ่าดึง
เอาแล้วอะไรขยับวะ
เฮ้ย
น้ำมะนาว
เฮ้ย มัน
อืม
เร็วสุดนาทีนี้
อือหือ
บาปหนา
หมดแก้วหมดแก้ว
One hour later.
มารอบสองกันแล้วนะฮะผมตอนนี้เราก็เออเดินเราไปเลยๆแบบไม่รีละ
เฮ้ยมึงจะพูดอะไรเร็วขนาดนั้น
เดี๋ยวมันช้า
เอาเหรอ
โอเคครับผมนี่เป็นรอบสองแล้วผมเราก็ลดเอ่อจำนวนของน้ำปลาลงนะฮะตอนนี้เพราะว่า
เพราะว่ามัน
เค็มไตหายกันเลยทีเดียวครับผมรอบเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะมาเอ่อโอนให้ออกกันใหม่นะฮะว่าใครจะได้อันดับแรกกันนะผม
มา
โอเค
นี่
โอนให้ออกนะฮะ
อันนี้ขวานี่ซ้ายเอาซ้าย
มา
เอาน้อย
น้อยออก
ไอ้เย้ยยังยัง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ดูตะกล้อง
สามสองหนึ่ง
โอ้
โอ้ยอีกแล้วไอ้สัสคนสุดท้ายอีกแล้ว
โอ้ย เอ้ย
อ้าว
โอ
เฮ้
้
ยเอาครับ
อะไรครับเนี่ย
ลูกพ่อ
อัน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 ถือไว้อันถือไว้
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย Nope. คนสุดท้ายครับผม
อ่าเราเรายิง
โอ้ไม่วะ
โอ้ไม่ว่ามูชิ
<laughs>
คนแรกอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมมันได้เดิมๆเลยวะ
เอา
โอเคครับ
เอา
ดึงเลยฮะ
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไรวะน้ำตาล
เฮ้ยน้ำตาลนี่รอด
น้ำตาลเลย
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ยเหลืออยู่ไม่กี่
รอดเว้ยเฮ้ยทำไมได้เฮ้ยทำไมโชคดีจังวะตานี่
เออทำไมกูโชคร้ายแต่เขา
เออว่ะ
อร่อย
เฮ้ยมันเหลือมันเหลืออยู่สองเซนสุดท้ายเว้ย
One hour later.
นี่ก็เป็นผลผลิตจากเมื่อกี้ที่อันมนะเขาได้
ครับผมเขาเรียกผู้โชคดีเดี๋ยวผมจะมากินแบบ
อ้าวอ้าว มันล่อน้ำปลาไปสองแก้วเลยมันมันมันเลยต้องการน้ำน้ำล้างคอ
เอาละต่อไปครับผมคนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดของเราวันนี้
ตาลเก่ง เอาดิ
เอาตาดีได้ตาร้ายเสีย คุณจะได้น้ำแดงหรือน้ำมะนาวหรือว่า
โจรใต้วันนี้โจรใต้จะขอมาเล่นเกมนะครับ
เป็นตัวแทนของโจรใต้
เฮ้ย ไม่ใช่
หัวหน้าโจรใต้
คนดูตกใจมาแล้ว เอาเลยฮะเอาเลยฮะผมเอาเลยฮะ แดนดึง ปลาตาหน่อไม้
เรียบร้อยได้น้ำปลา
ปลาครับผมเราจะรู้รสชาติเป็นยังไง
กินคุณจะได้รู้ว่ามันเค็มขนาดไหน
อ่าก่อนอื่นเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราต้องนับจังหวะก่อนดิ
อ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
กินเลย กินเลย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 
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้นโชว์หน่อยเร็วขึ้นโชว์หน่อย
เออเหมือนเดิม
ไม่ไหวจริงน้ำน้ำปลาไม่ไหวจริงเลยบอก
น้ำปลาไม่ไหวหรอก
เค็มมากครับ
ดีนะผมภาวนาแม่งแดนเดิมด้วย
ใช่
สองอย่างด้วย
มันเค็มมาก เจสซี่ก็โดนอันเดิมไป <coughs> จะบอกว่าน้ำปลามันเค็มมากแล้วก็เราก็จบเกมแค่นี้ฮะเขา ไตวายกันไปเลยทุกคน
อืม หน้าสีหน้า
ดูสิของแต่ละคนครับผม
เป็นอะไรที่สุดยอด
ก็ อยากเห็นเราเล่นเกมอะไรมีเกมอะไรแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามานะอยากเห็นพวกเราทำอะไรครับผม
น้ำปลานี่แย่สุดๆแล้วบอกตรงๆเลย
เออน้ำปลาอร่อย
น้ำปลานี่แย่สุดๆแล้ว
แซ่บอีหลี โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมเราคอมเมนต์เออคอมเมนต์
คอมเมนต์โอ้โห
อะไรอะไรติดลิ้น
น้ำปลา
เออน้ำปลาติดลิ้นคอมเมนต์ครับผมแล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมแล้วอยาก
กระทืบ กระทืบ
อยากเห็นพวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมแล้วพวกเราจะทำกระทืบกระทืบไลค์ไม่ใช่กระทืบปู
กระทืบกระทืบ เอาเออเอา
ครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
ตัด บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ
mini heart mini heart
ไอ้หู
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอะไรวะ